อ๋อพี่น้อง
โอ้โห
พี่น้อง
โอ้
หน่อไม้หยังมันใหญ่คักใหญ่แน่แท้
โลเดียวนี่แกงอยู่สามบาทหมดตัวนี้ เดี๋ยวแม่น้องไฟเอ็นหั่นกันเด้อพี่น้อง บ่โดนดอกย่างหมูนี่มันบ่โดนข้าวเดียวมันก็สุกดอก แหมกำลังเหลืองพอดี หมูสายกับแก้มเบิ่งนี่เห็นนี่เว้ยมันจะ ถวยแน่นะวัยรุ่นนี่ว่าอยู่เด้อ สวัสดีครับสวัสดีตอนเที่ยงๆครับพี่น้อง ไปรุ่นคือมาทายกงใหม่เบิ้งนอ เมื่อคืนนี่ลมแห้งฝนตกลมแห้งพี่น้อง พอดี วันคล้ายวันเกิดของคุณหลายครับ ผลเลยเป็นของขวัญให้กับทีมงานอิสานบ้านดงน้อยครับ ให้สู่ผุนสู่คนบ่ว่าเป็นแม่น้องไผ่แม่น้องไอ้ เบาปุ๋ยแม่วันศิลป์แล้วก็พอรุ่นเมตู่ครับ ก็จะมีกกบักทุเรียนแล้วก็ มีทุเรียนมีกกท่านมี มีกกท่านมีต้นลำไย มีชมพู่ มีบักมี่
ขนุน
บักมี่หรือบักขนุน แล้วก็มีต้นท่าน นี่ครับ มอบให้กับทีมงาน ก็สิมีอยู่นี่แหละต้นทุเรียน หกต้นครับหกคนหกต้น ครับขอบคุณหลายๆเด้อคุณหลายวันคล้ายวันเกิดขอขอให้อยู่ดีมีแห้ง สุขภาพแข็งแรง อย่าเจ็บอย่าไข้ ลำลำเรื่อยๆทำงานก็ขอให้ อยู่ดีมีแห้ง สนุกกับในการทำการทำงาน เจ้าขาดปลอดภัยจากโรคโควิดเด้อคุณหลาย ขอบคุณหลายๆที่ให้เป็นของขวัญกับทีมงานครับ ทางนี้ก็จอกๆลืมบอกตัวทางนี้ก็เพี้ยนบักฮุง บักฮุงก็มีนี่ไหมตัวกำลังที่ปลูก
พ่อใหญ่รุ่น ปลูกไว้บัดใดบ่เป็นแหมมันนั่น วันนี้ก็เลยสิปลูก
วันนี้เลยสิปลูกที่ที่ไว้สันติ
จ้าอันนี้อันของแถมเด้อคุณหลาย
ไม่
<laughs> เพิ่นแถมให้ ก็เลยเดี๋ยวมาปลูก
บักฮุง อืม
แถมบักฮุ่งให้
พอดีมันว่าเฮาซื้อหลายบาทเพิ่นเลยแถมเนาะ
เดี๋ยวหวัดดีพี่น้องกันจ้าหวัดดีจ้ามาปลูกบักฮุ่งนำกันเด้อว่ามาลุ้นว่ามันสิเป็นบ่เป็น
มันสิเป็นหน่วยบ่ว่าติ
แม่น
แต่ว่าบางคนเพิ่นว่าปลูกบักฮุงยามนี้มันเสี่ยงตัวมีตู้
ห่วยเที่ยงก็สิได้ปลูกตัวเถาะ
มันหน้าฝนเด้
อันตะกี้มีอยู่เด้บักฮุ่งนอนแล่นพอน้อยมาปลูกไว้ท่า
อืม อืม เอา
ไปสิปลูกซินี่ล่ะพ่อรุ่น
เดี๋ยวไปหาทีมงานกัน
แม่นปลูกซินี่
สวัสดีจ้า แม่น้องไผ่จ้ะ
ดีจ้าแม่น้องไอจ้า
กาแฟบ่หวัดดีบ่กาแฟ
แม่มาแม่แม่น้องไฟสวัสดีไป
อืม
สวัสดีค่ะ
โอ้ยกาแฟบ่หวัดดีก็ ไอ้เหลียวมึงว่าใส่ใส่หัวขวาได้ไหม นี่ขากล้องนี่ก็เป็นของคุณหลายคือเก่าละที่มอบให้เป็นกับทีมงาน
นี่
แม่ยังไรแม่นางไฟคือขวกขากขวกขากคนหนึ่ง
ขอบคุณเลย
มีของฝากมีของฝากจ้ะ
เดี๋ยว
คือวางในหนอคนผู้
ขอบคุณหลายๆเด้อคุณหลายคือต้นทุเรียนให้
จาก
อืม
<laughs> ที่ปลูกไว้ค่ะ
อีกสองปีสามปีไม่กินพอดีแล้วเนาะ
อันนี้มีของฝากจากอัน
จะได้กิน เป็น
คุณ
สาลิกาแสนสุวรรณจ้ะ
อืม
ฝาก
เป็นฝากหยังมาให้ก็มาลุ้นน้ำกันเด้อพี่น้องมันบ่จะว่า
เพิ่นฝากหยังมาให้เดี๋ยว
อืม
กล้องมันจากนั้นแล้ว
แม่นยังติ
แม่น
ก็มันจะสีเบเบ้เนี่ยเตี้ย
กล่อง กล่องมาแบบนี้เลย
เพิ่นโยนมา
เตี้ย
แล้วว่าหยังแน่
บ่ได้โยนดอก มันตกรถ
มันมันอ่อน
มันตกรถ
มันอ่อนเท่า
เตี้ย
ตกรถ
แมนกล้อง
โอ
มาปะ
มันสิอ่อน
้
มันก็เลยนั่น
ตกรถของ ของปาดเลย
ก็บอกไปเสร็จแล้วเนาะ
บ่เพิ่นก็เอื้อนข่อยไปเอานี่ล่ะแม่แม่นพอรุ่นแพงวงบ่ข่อยก็ว่าแม่น
รุ่น
โอ้ยบ่บอกคักแท้
จ้า ข่อยก็เลยบอกตั้งไว้หั่นล่ะ
อืม
ขอบคุณเด้อจากคุณสาริกาแฟนเพิ่นเศร้าไปเนาะบ่สบาย
ไปยังล่ะ
บ่สบายกันช่วงให้เศร้า
เป็น อัน อิหยังก่อน
ป้า
โอ้
โอ
มาใหญ่คั
้
เออ
กแท้
อ
โอ้โห
โอ้พยรุ่นเบิ่งไกลๆ
าพี่น้องเดี๋ยว
หน่อไม้
เดี๋ยวดู
ยกขึ้นยกกันพี่น้องเบิ่งแม่ป้า
บ้านเพิ่นนี่
พี่น้อง
ป้า
มันน่ามาอีหยังให้เชื่อ
จับแน่แม่น้องไผ
จับอยู่
บาดพี่น้อง
โอ้โห
พี่น้อง
โอ้
หน่อไม้หยังมันใหญ่คักใหญ่แน่แท้
โลเดียวดิแกงอยู่สามบาทหมดตัวนี้
พี่น้อง
โอ้ยกิน
ไปตะแกงแซ่บแท้
แบ่งกันไปแจง
โทั่ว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 
มันข้าฝานน่ะจังแบ่งกัน
ฝานออกแล้วกัน
ฝานฝานออกแบ่งกัน
ขอบคุณหลายๆเด้ อ
อืม
ฝานออกแบ่งแบ่งกันพี่น้องสองนอจ้ะโอ้ยสัวคนสิฝากมา
ปาดสองปื ดมันใหญ่คักใหญ่
หน่อไม้
ได้เนาะ
เนี่ยที่พี่
หวานบ่
หนักก็หนักแหมขอบคุณหลายๆเด้อ
น้องเอ้ย โอ้โหโห
น้องไม่หวานเนาะพี่
จ้ะ เนี่ยแซ่บเพิ่นฝากมาให้กิน
บ้านเราอยู่จังหวัด
อืม
ดีใจ
อุบลบ่
อืม
ดีอุบล
ปาดโถ ใหญ่คักใหญ่เนี่ยเนาะเอ้ยมึงดู
ให้เจริญเจริญเด้อจ้ะเด้อฝากไม่
เอาตั้งนะจ๊ะตั้ง
ตั้งมือเนอะ
ทีมงานได้อยู่ได้กิน ตั้งขึ้น
เจริญเจริญอยู่ดีมีแห้ง
สุขภาพแข็งแรงเด้อ
อืม
นะ
อ่าฮะ
ผู้บ่สบายก็ให้เพิ่น
ให้ช่วงให้เศร้าเนาะ
หายไวๆจ้ะแฟนเพิ่นบ่สบาย
ให้แคล้วคลาดปลอดภัยจากโรคจากภัยให้อยู่ดีมีแรงเด้อ
จ้ะ
วันนี้
เพราะว่าที่ ผู้ส่งของมาให้ผู้มอบของให้บ่ว่าจะเป็นคุณหลายบ่เป็นคุณสาลิกาก็ขอ
หลาย คุณหลายก็
อยู่ดีมีแห้งเนาะแคล้วคลาดปลอดภัยจากโรคโควิด
ขอให้สุขภาพแข็งแรงทุกคนจ้ะ
ลำๆรวยๆ
จ้ะ
เอา
อ่าบ่
เรื่องเด้อ
จะได้ก็
เคยเห็นหน่อไม้
ฝากพี่ฝากน้องเรื่องก่อน
ใหญ่ปานนี้จักเที่ย
เอาแม่น้องไฟปากเลย
ขอบคุณหลายๆเด้อจ้ะ
ครับขอบคุณครับ
จ้าขอบคุณหลายๆ
ขอบคุณจ้า
ครับ
จ้า
ขอบคุณตรวจสองต่อเลย
ขอบคุณทั้งคุณหลายขอบคุณ
แม่นให้อยู่ดี
แม่น
ทั้งคุณหลายสองคนจ้ะ
ให้อยู่ดีมีแห้ง
อ่านเพิ่นว่าเด้คุณหลายโอ้ยเสี่ยวหยังล่ะพอรุ่นว่าซั่น
สุขสันต์วันเกิด
ก็เลยว่าเรียกเอาต้นไม้นี่แล้วเนี่ยมันสิได้เห็นโดนซั่นดอก
ให้กินหน่วยพร้อม
ขอบคุณทั้งคุณหลายละจ้ะ
แม่น พอดีมันกลับมาอีกอีกสามสามปีกลับมานี่ก็สิพอดีได้กินหน่วยดอก
ของไปสิได้เป็นหน่วยตีไปสิตาย
แม่น รางวัลคือเก่าเด้อล่าว่า
โอ้ยสิได้รางวัลบ่เนอกบัดนี้สิจอง
อืม อืมเอา
พี่น้อง
อืมเนี่ยใส่สวยครับพี่น้อง ย่างหน้ากากหมู อืม
กะละมังข่อยมาแหม
เอา เดี๋ยวเมนูไฟเอ็นหั่นกันเด้อพี่น้อง
แม่น้องไผสิมัก ก่อนจ้ะ ซีอิ๊วขาว
ขาดบ่
รสดีจักหน่อยจ้ะ
ขาดไว้คือรสดีนี่แหละ ออกสีเข้มสีลอยนี่บ้าว่ามันกินกับข้าวว่ามันคักอยู่เด้
ซอสหอยจ้ะ มีถุงมือบ่ประตู แต่ว่าแม่น้องไผ่ล้างมือแล้วล่ะ
บ่ต้องเป็นห่วงดอกว่าติ
นี่
เพราะว่าอ่อนเพลียไว้ก่อนก็ได้ดอก
<laughs> ล้างแล้วมือ
บ่ต้องเป็นห่วงดอกว่าติ โอ้หอมซีอิ๊วหอม น้ำมันหอยห่วยๆเลยพี่น้อง โอ้ยมากันเกยกันเกยนี่แต่เนาะเฮ็ดหูหมูนี่เนาะ
นี่
อืม
เดี๋ยวหมักไว้จักหน่อยก็
เรียบร้อย ประมาณจัก
แต่ว่า
สี่สามสี่นาทีเนาะเพราะมันเข้าเคียงเนาะ
แม่น จักสิบนาทีนี่ล่ะฮะ
โอเค แม่นบ่มัน
หมักไว้จักหน่อยกันไฟก็ดังถ่าแล้วย่างคราวเดียวก็สุก
หิวของก้อนเด้ แม่น้องไผเอาลงเด้อพี่น้อง หอมห่วยห่วยแล้วน้ำมันมันหยดเป็น
แม่นไฟก็ลุก
ลงไฟ โอ้ระวังเด้อละปีนเบิดลงล่างเด้
แนวคีบก็ได้
บ่โดนดอกย่างหมูนี่มันบ่โดนข้าวเดียวมันก็สุกดอก เอาแม่น้องไผย่างจะข้าวกัน
โอ้ร้อนกาแฟ
กาแฟที่กินก็บ่ได้ ลิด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 มาโหลดกับอ้ายเพิ่นน่ะ
ลงทันที
อืม แม่ตู่กำลังย่ำบักฮุงอยู่กำลังย่ำง่วยเขียวอยู่ พี่น้องก็ดีเย็นหูเย็นตาอยู่เนาะบัดนี้เนาะเลี้ยวไปทางพี่บัดบ่แดงใจวายคือเก่าบัดนี้น้ำขาวเพียบหน้าเบาปุ๋ย ก็ถือว่ามีแห้งไปหลายเติบอยู่ดอกซืนไปหลายเติบอยู่สู่หม่องสู่บ่อนอยู่ดอกเอาเขตอำเภอว่าปีเฮานี่
อุตส่าห์ทำ
คือสิบ่มีบ่อนใดสิว่าสิบ่ตกติ ถือว่าซุ่มเย็นซุ่มเย็นก็สิมีรุ่นได้เกี่ยวเขาที่ปีนี้ก็ว่าต้องเบิ่งกันไปยาวๆแล้วครับ เพราะว่ามันเฮือนสิมาสำนีก็แล้วจัดมันลมหนาววิววิวมานี่ก็โอ้ยเหงือกเธอเลอะปานหยังแล้ว
ได้กินอยู่ดอก
อืม โอ้
น้องไอ้ฝัน
นอเดียวบ่นี่
นอเดียว
ปาดเอามันเฮ็ดน้องไม่สมได้บ่คัน
ได้เกือบเต็มซ้ำ เฮ็ดได้หมดหน่อไม้ส้มหน่อไม้เสริมหน่อไม้หยัง
เตี้ย สารพัด
อันนี้แม่น้องไอ้สิฝานได้ต้มใบตะแกงจ้ะ
โอ
คันเฮาบ่ฝานไว้มันสิแก่เฮาต้องเฮ็ดจั่งซี้ล่ะฝานใส่ตู้เย็นไว้ฝานต้มใส่ตู้เย็นไว้จ้ะ
้ ปาดเนาะไม้กันกรอบเพิ่นคือสิใหญ่คักเนาะ
นี่หน่อใหญ่คักพี่น้อง
กันไว้แกงหน่อเดียวมันสิกินอยู่สามสี่หาเฮียนตัวนี้เนาะ
เอาก็บ่แจกหมดตัวเนาะ
เอาเฮ็ดเนาะเฮาเฮ็ดเนาะไม้ส้มนี่ก็ดีๆเด้หาเที่ยได้แกงใส่ปูใส่ปลาแม่เนาะ
เอาใส่ตู้เย็นไว้ ดีอยู่ ดีอยู่ดีหมด
แม่น้องไผเสร็จแล้วแต่เก่าเพิ่นเฮ็ดหน่อไม้ส้มเป็น
เพิ่นไปสับมาแล้วอันนี้แม่น้อง
ลูกไผทางเลยทางเชียงคานมันเฮ็ดหน่อเฮ็ดหน่อไม้ส้มเป็นอยู่ดอกแต่กันแม่อีตู้นี่สงสัยเด้อ
อันนี้สิ
ได้นำอีแม่นี่ล่ะ
บ่ได้ทางเคียงข้านดอกแม่
เตี้ย เตี้ย
แม่เป็นผู้สอน <laughs>
เออเอาแม่น้องไอ้
แม่เราเฮ็ดประจำ
ฝานก่อน
เดี๋ยว
ข้าวฮ้อนเนาะ
ฮ้อนเด้อพี่น้อง
น้ำจิ้มหวานๆเปรี้ยวหวานไหม
เหี่ยแตก เหี่ยแตกเหี่ยแตน
อืม แต่ว่า เอฟ ซี บางคนว่าเอ้าแม่น้องไฟคือได้ใส่เสียงามแท้มื้อนี้ว่านะคือเสียไหมแท้บ่นะเพิ่นเลี้ยวเบิ่ง
เดี๋ยวสิ ยายนางฝากมาให้
นางทางไหนล่ะบัดนี้
ขอบคุณเด้อยาย
โอ้ยายนาง
ยายนางอัน ยายนาง บ้านเราอยู่ไสน้อยโส
โอ้
แต่ว่าเราอยู่กรุงเทพพุ่นล่ะเราฝาก
โอ้เลย เลยฝากเสียงามมาให้แม่น้องไฟ
จ้ะ ฝากอันเสื้อ
อืม เบิ่งส่งคือเป็นแต่แม่น้องไฟใส่คืออยู่นะบ่สิว่าดูก็สิคืออยู่ดอกพี่น้องนี่เลี้ยวเบิ่ง
ขอบคุณหลายๆเด้อยาย แม่น้องไปก็ให้อัน พี่น้องหลายคนอยู่แบ่งเพิ่นไป
นุ่งน้ำกันดูติ
เสื้อยายอัน เป็นเสื้ออันนั้นดอก เพิ่น
มาเด้อยายกินอันย่างหูหมูตำหุงน้ำมันทีมงานเด้อมื้อนี้
จ้ะ
แซ่บๆ เอฟ ซี สุผู้สุคนสุหมองสุบ่ละครับ
มากินย่างอัน
ย่างหูหมู
หน้ากากหมู
แม่น
หุ่นเหลืองอุ้ยหุ้ยแล้วนะ
โอ้เหลืองอุ้ยๆแล้วพี่น้องเอ้ยบัดนี้
ถาดใหญ่มาโลด
ไฟกำลังห่วงขึ้น หูหมูนังหูหมูกำลังเงิน แหมกำลังเหลืองพอดี
แม่น
ว่าผู้มักใส่กับแก้มนี่ว่ามันคักอยู่แล้วนี่เนาะ แต่หูเนี่ยหน้าพยรุ่นนี่ว่าอยู่เด้เลิกงานมาใหม่ๆนี่
แขวดีๆ
อืมยำพวดพวดเนาะ
ชิ้นนี้ดอกซอยก่อน กาแฟ
กาแฟก็หิวพ่อกาแฟที่กาแฟหอมห่วยห่วย เป็นแต่แซ่บที่กาแฟ
ปาดมาซิมเด้อ ปาดกาแฟ มีถาดประตู ถาดมาใส่เลย
หอมห่วยห่วยเป็นได้ไหมตัว
แซ่บ
แซ่บเด้ จางเข้มบ่ล่ะหึ
พอดี พอดีได้น้ำจิ้มมาอีกก็พอดี
โอ้ยเสียงฟ้าห้องหึมๆแล้วกาแฟเอ้ย ตกอีกแล้วเนาะมื้อแลงนี่ฝนนี่เนาะ
ตกละฮ้อนปานนี้
เบิ่งส่งปกติโอ้ยบ่ฮอดได้คนไก่ไฟเนาะ ลมแห้งเด้เมื่อคืนนี่ วืนๆอยู่ โอ้ยหูแสบๆเนาะ หมูสายกับแก้มเบิ่งนี่เห็นนี่เว้ยมันจะ ถวยเนี่ยนะวัยรุ่นนี่ว่าอยู่เด้อ มาเด้อพี่น้องเอ้ยแสบๆกันมื้อนี้
ว่าสิว่าจักหูแน่นะจักขินแน่นะ
อืม จะกินนี่นะฮ้อนๆนี่แม่ว่าติ
แต่ว่าคนย่างกับพ่อแห้งแล้วเหี่ยแตก
เฮ็ดแตกเฮ็ดแตนว่าติ บ่ว่าแล้วฮ้อนปานนี้แม่น้องไผ
ฮ้อนคักฮ้อน
ว่ามันเสียไหมก็บ่ปาน อืม เรียบร้อยแล้วบัดนี้
หว่านปุ๋ยแต่ว่าสายตาหาเห็ด
พอเสยว่าติ
พอเสย
โอ้นี่พี่น้องเอ้ย โอ้แซ่บ
เทิง
ถึงหันถึงซิม
เทิงหั่นเทิงซิมแซ่บแซ่บพี่น้อง
บ่มีแก้วกินได้บ่ติ
มาเด้อบัดนี้ คุณหลาย
อืม
คุณสาลิกา ยายนางจ้ะ
อืม
มาเด้อมากินน้ำกัน
เอฟซีสุผู้สุคนว่าติ
โอ้ยนี่แจ่วมาพอดี
แล้วแม่น้องไอ้แล้วแล้ว แซ่บ
อืม
ไปซิมมือนะพี่น้อง
อืม
ผ่านไปพุ่น
ความแซ่บ
พอนั่งถาวเด้วันนี้ กดหัวปักงูกลมบ่ได้เลย มือกล้องมือกล้องจำเป็น กล้องของมีตู้นี่ติมาเดียว มาเด้อคุณไหล เอฟ ซี สุหมองสุบ่แล้วครับ กินข้าวน้ำวัยรุ่นน้ำทีมงาน ย่างหูหมู เอาน้องไผ่ถึงแก้วบ่ล่ะ น้องไผ่มาแก้วหยังตัวธรรมดามันจะกินแก้วกับข้าวก็กินตัวเพิ่นนี่
ขาดเจียวบ่ได้
<laughs> น้องแน่ก็คือกันเด้ น้องวัดศิลป์นี่มาแก้วเพิ่นกินหยังแน่แก้วรส หอมดีอยู่
กินกับตำบักหุ่งลองเบิ่ง ครับ
เสียงเขียดจะหน้าหน่อย ห้องอยู่แบบแบบอยู่
มื้อแลงฝนสิตกอีกบ่บุ
มาประสางเลย
มาเด้อพี่น้องแฟนคลับซุหม้องซุบ่อนล่ะ
หมูสายกับแจ่มนี่ไว้มันคักเป็นหยังหรอก
แจ่วดีก็แซ่บคักดอกยำขมกุม
เย็น
ฝนฝนตกเที่ยวนี้ก็สิ บ่โดนก็มีอั่น ปลาเข็งปลาซิวน้อยหมกดอก
หลวดมาอีกรอบก็ได้ต้มปลาแล้วพี่น้อง
ร้อยเจ็ก
หมกปลาสู้พี่น้องกิน
ตรงปลาบ่บุ แม่นบ่มันสิได้ฮวกบ่
เดี๋ยว
กบห้องบนๆกันอยู่มื้อหนึ่ง
อืมมื้อเช้าเนาะ ไปพ้อกบใหญ่
อยู่ไส
นี่เพียงแม่น้องไปบ่โดดรถพี่น้อง
อืม
ไปดึกๆไปพอกบไง
ตัวบักใหญ่ เนาะ ว่าสินำคุบเอาคุบบ่ทัน
มันโดดข้ามทางบ่
มันเต้นมานั่งอยู่หนทางกูจูดอยู่
โห
หับไป
แม่นบ่ อืมของแท้บ่
ฮะ
อืม
กบ
บ่ประกอบเนี่ย
หลอกมันบ่มาหลอกดอก
เป็นบ่หลอกเรา
แม่นบ่
แต่เฮ็ดเพิ่นก็ให้
อืม
มันว่าเหลือตนสองคนนี่
ซ้ำข่อยมางวดนี้
บ่หลับบ่นอนแล้วเนาะสูพี่กับน้องมาละพี่น้อง
มีมีหยังบ่อยู่ถ้วยอยู่ถาดนั่นไหม
บ่มี
อืม แล้วกันบ่หลับบ่นอนแล้วเนาะพี่กับน้องสองคนนี่เพิ่นว่า
คือนอนบ่หลับเนาะบ่ติมาดึกปานนี้นี่
นอนบ่หลับ
<laughs>
นอนบ่หลับ
กินน้ำเห็ดอมลำอมลำอยู่ติ
ผมบ่สิน้องไป
อืม
มีรุ่นกินน้ำปลาไปแล้ว
น้ำเห็ด
เป็นไงหนองไผ่ตำฮวงคือ มาแห้งเหรอ
แซ่บ
ว่าจำไร จาน งานบ่แซ่บแม่น้องไปบ่
ตำตำนี่ละ
ลุงนุ่นว่าเอาจักสิบบาททางว่าซั่นเนาะ
ตำพ่อเสียดายนี่ อืม นี่ละ
เลยเอาสิบบาท
คันตำยี่สิบขึ้นไปแล้วมัน กินบ่หมด
เอามาหุ้งจักสิบบาทในห้องค่ะ
คือส่งขายดีแต่ที่มือนะ
แซ่บอยู่
ไปซิมเนี่ย ละสิบบาทสองคก
แซ่บต้นไหม
ตำหน่อยเพิ่นเนาะค่ะ
ตั้งสิบบาทนะ
ขอบคุณเด้อแฟนคลับสมองสุบอลแล้วครับขอบคุณคุณหลายที่ ให้พวกไม้กับทีมงานมาปลูก แล้วก็ขอบคุณคุณที่เป็นส่งหน่อไม้หยังขอบคุณหยังก็
คุณสาริกาแสงสุวรรณจ้า
สวัสดี ขอให้เจริญเจริญอยู่ดีมีแห้งสุขสุขคนเด้อแฟนคลับสมองสุบอลก็ดีครับสวัสดีครับ
สวัสดีจ้าอยู่ดีมีแรงเด้อพี่น้อง
จ้า